สวัสดีค่ะเพื่อนๆในวันนี้นะคะอ้ำมาถึงร้านชื่อที่มีชื่อเสียงโด่งดังอีกร้านหนึ่งแล้วนะคะ นั่นก็คือร้านลูกชิ้นยืนกินนะคะ ของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนะคะ และเดี๋ยวอ้ำจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะว่าด้านในเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้างร้านอะไรบ้างที่น่าสนใจนะคะอ้ำเองก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะคะของร้านนี้นะคะ ก็คือร้านลูกชิ้นยืนกินนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆตามอ้ำมาเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะและนี่ค่ะคือร้านลูกชิ้นยืนกินที่อยู่ด้านหน้านะคะ ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะอ้ำก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปดูด้านในนะคะว่าเป็นแบบไหนบ้างนะคะ ซึ่งอ้ำเองก็เพิ่งที่จะเคยมาเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วเดี๋ยวอ้ำก็อาจจะพาเพื่อนๆไปนะคะ ว่าน่าทานแค่ไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวอ้ำก็จะซื้อ ไว้ชิมด้วยนะคะ ค่ะเพื่อนๆตามอ้ำมาดูเลยค่ะ เนี่ยค่ะด้านหน้านะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นร่มสีเหลืองนะคะ แล้วก็อ้ำก็เลยมาถ่ายใกล้ๆด้านหน้าให้ดู อีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ลูกชิ้นยืนกินนะคะ ที่มีชื่อเสียงในจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ นี่คือบริเวณ ลูกชิ้นยืนกินด้านรอบๆค่ะ เดี๋ยวอ้ำจะเข้าไปด้านใน นะคะว่าเป็นแบบไหนนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะและนี่คือบริเวณด้านในนะคะ ที่มีร้านหลายๆร้านทีเดียวนะคะ แล้วก็มีหลายๆท่านนะคะที่เข้ามาแวะเวียนมาซื้อแล้วก็ เอาไปชิมกันนะคะ อันนี้คือบริเวณนะคะ ร้านต่างๆของ ร้านลูกชิ้นยืนกินนะคะ ของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ที่มีชื่อเสียง เป็นอันดับต้นๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ อ้ำก็ถ่ายรอบๆให้ดูนะคะว่า ด้านในเป็นแบบไหนนะคะ ก็จะมี หลายๆท่านเข้ามานะคะ แบบนี้ค่ะ นะคะนี่ก็เป็น นะคะ เพื่อนๆผ่านมาแถวจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ก็แวะเวียนมาสถานที่ที่นี่นะคะก็คือร้านลูกชิ้นยืนกินนะคะเนี่ยค่ะ มันก็จะแพนไปให้ดูนะคะ นะคะ อันนี้คือบริเวณด้านในนะคะ ที่มีชื่อเสียงในจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เนี่ยค่ะบริเวณด้านในนะคะก็จะมี ลูกชิ้นทอดแบบนี้ค่ะ ค่อนข้างจะเกือบทุกร้านเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆถ้าแวะเวียนผ่านมานะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะอ้ำก็ขอแนะนำว่าลองมาชิมดูนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ
3 บาท 7 ยี่นะคะ แบบสดแบบทอดมีจ้า เลือกได้รวมได้นะคะแวะชิมก่อนได้นะคะ แบบสดชุดละ100ผักน้ำจิ้มพร้อมนะคะ
นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็จะทอดแบบ ร้อนๆใหม่ๆเลยนะคะ ขออนุญาตถามค่ะที่นี่เปิด กี่โมงปิดกี่โมงคะ
เปิด6 โมงเช้าค่ะปิด5 โมงเย็น
ค่ะแล้วก็ขายทุกวันไหมคะ
ขายทุกวันค่ะ
เพื่อนๆคะขายทุกวันนะคะ ก็แวะเวียนมานะคะถ้าผ่านมาแถวบุรีรัมย์นะคะก็อ้ำแนะนำนะคะก็ลูกชิ้นยืนกินนะคะที่มีชื่อเสียงของ
7 ไม้ 20 จ้ารวมได้เลือกได้นะคะ
จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ค่ะ โอเคค่ะนะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วก็ สุดท้ายนี้นะคะอ้ำก็ นำพาเพื่อนๆให้รู้จักสถานที่ที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งแล้วนะคะก็คือร้านลูกชิ้นยืนกินนะคะก็คือ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปสั้นๆนะคะก็ขอให้เพื่อนๆนะคะมีความสุขทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอ้ำขอจบคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอให้ทุกท่านเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ